สี่ข้อควรรู้ทำไมบ้านร้อยวางบ สิบ ล้านในกรุงเทพตอนนี้ยังหาได้ในทวีวัฒนา ทั้งที่ดินใหญ่ ดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่สูงสุด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถ แล้วก็ยังเลือกได้ถึง สอง โครงการที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลย ข้อแรกตอนนี้ถ้าใครอยากได้บ้านที่ใหญ่แต่งบไม่ต้องใหญ่เนี่ยขนาดร้อยตารางวาขึ้นไปเนี่ยโดยเฉพาะใกล้บรมตั้งแต่ตลิ่งชันสายหนึ่งจนถึงสายสามเนี่ยก็ต้องมีงบอย่างน้อยๆก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านขึ้น ซึ่งหนึ่งในทำเลที่เหมาะกับคนที่มีโจทย์คืออยากได้ที่ดินใหญ่บ้านใหญ่ แล้วก็ยังอยู่ในเขตกรุงเทพอยู่ที่เช็คทุก list เนี้ยหนึ่งในนั้นก็คือทวีวัฒนา โดยทำเลของโครงการเนี่ยก็คือเชื่อมสามถนนหลักเลย ทั้งถนนบรมเพชรเกษม แล้วก็กาญจนาภิเษกทั้งยังใกล้สนามหลวงสองอัสสัมชัญธนบุรี แล้วก็ตรงเนี้ยสามารถตรงเข้าเดอะมอลล์บางแคได้ในไม่กี่นาที ข้อ สอง โดยทวีวัฒนาตอนเนี้ยอนาคตก็จะยิ่งใกล้เมืองกว่าเดิม เพราะจะมีถนนพระเทพตัดใหม่ที่วิ่งตรงเชื่อมตั้งแต่สายสี่ถึงศิริราชได้เลย เรียกว่าตรงนี้ก็เหมือนเรากำลังลงทุนกับทั้งที่อยู่ แล้วก็มูลค่าในอนาคตของทำเลไปในตัว ข้อ สาม โดย เอ พี เขาก็มีให้เลือกถึง สอง โครงการ สอง ดีไซน์สไตล์ คือที่แรก Centro ทวีวัฒนา สอง ที่เริ่ม สิบจุดเก้า ถึง สิบห้า ล้าน ดีไซน์พื้นที่แบบใหม่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถแบบโมเดิร์นนีโอคลาสสิกที่ผสมความคลาสสิกที่หรูหรากับความทันสมัยที่เรียบง่าย และโครงการที่ สอง ก็คือ The City ทวีวัฒนา สอง เริ่ม สิบสี่จุดเก้า ถึง ยี่สิบ ล้าน ที่เป็นมิติใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม สี่ร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถ ที่เป็นแบบ timeless blend ความสง่างามเหนือกาลเวลา เน้นความ elegant ที่อยู่ได้ในทุกยุค ข้อ สี่ เรื่องฟังก์ชันของบ้านเนี่ย ทั้ง สอง โครงการจาก เอ พี อ่ะเขาก็ถูกออกแบบมาด้วยแปลนที่คิดรอบด้าน ที่มีให้ทั้ง Family Space แล้วก็ Private Space ในบ้านหลังเดียว อย่าง Centro ทวีวัฒนา สอง เนี่ย ก็เป็นบ้านที่ให้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าที่เคย ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวพร้อม Walk-in Closet แล้วก็ให้ฟังก์ชัน Double Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ สอง ห้องที่รองรับครอบครัวยุคใหม่ ส่วนทางด้าน The City ทวีวัฒนา สอง เนี่ย ก็เป็นบ้านพรีเมียมที่ถูกยกระดับจากโครงการรุ่นแรก โดย Space ปรับขึ้นให้ใหม่ขึ้นมากจาก The City หนึ่ง ที่กว้างและลงตัวกว่าเดิม โรงรถเนี่ยเขาก็ใช้โครงสร้างเดียวกับตัวบ้านที่เป็นการสร้างแบบ on pile แล้วก็ให้วัสดุพรีเมียมพร้อม Home Automation ที่ตอบโจทย์ชีวิตของคนรุ่นใหม่ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านใหญ่ที่ดินใหญ่ ทำเลดี และมีศักยภาพในอนาคต ทั้งหมดนี้ยังหาได้ในงบ สิบจุดเก้า ถึง ยี่สิบ ล้าน โดยคำตอบอยู่ที่ The City และ Centro ทวีวัฒนา สอง โครงการที่พร้อมให้คุณมาสัมผัสความต่างด้วยตัวคุณเอง แล้วจะรู้ว่าบ้านที่ใช่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ